เมื่อวานครับนายกก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยนะครับหลังเสร็จสิ้นการประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ 78 ที่สหรัฐอเมริกานะครับพร้อมเดินหน้าเปิดประเทศนะครับให้บริษัทใหญ่เข้ามาลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งทางคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับพร้อมด้วยคณะเนี่ยก็เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับหลังที่จากมีการเสร็จสิ้นการประชุมสมัชชาสหประชาชาตินะครับที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีการแถลงสรุปภาพรวมว่าได้ประชุมเนี่ยก็พบปะกับผู้นำจากหลายประเทศรวมไปถึงบริษัท ใหญ่ระดับโลกด้วยนะครับจึงถือโอกาสประกาศต่อที่ประชุมว่าไทยเนี่ยยินดีให้บริษัทเนี่ยเข้ามาลงทุนได้และคาดหวังว่าภายในปีนี้นะครับจะมีบริษัทของไทยเนี่ยได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กนอกจากนี้ครับมีการพบปะกับผู้แทนฟีฟ่าและก็หารือถึงการประชุมอาเซียนที่เป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดฟุตบอลโลกปี 2032 หรือว่าอีก 9 ปีข้างหน้าด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนะครับในปีนี้เนี่ยสหประชาชาติก็มีหัวข้อหลักที่จะให้ทุกประเทศเนี่ยร่วมกันแก้ปัญหาความแตกแยกผลักดันตัวชี้วัดนะครับ 17 ข้อโดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือต้องการให้ประเทศมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนแล้วก็แก้ปัญหาสิทธิมนุษยชนนะครับที่ไทยเราประกาศจุดยืนนะครับถึงการเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเศรษฐกิจพอเพียงผ่านปรัชญาอารยเกษตรสิทธิ 30 บาทรักษาทุกโรคให้ประชาชนรับบริการสาธารณสุขที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับนายกนะฮะคุณเศรษฐายังกล่าวว่าการประชุมต่อไปคือการประชุมเอเปกที่นครซานฟรานซิสโกนะครับที่จะเป็นการเปิดเวทีทางการค้าให้นักธุรกิจไทยเนี่ยได้พบปะกับบริษัทใหญ่จากสหรัฐอเมริกาครับเพื่อสนับสนุนการค้าการลงทุนของเศรษฐกิจประเทศด้วยนะครับขณะเดียวกันครับมีการไปถามในประเด็นของการที่จะมีการแต่งตั้งอดีตนายกคุณทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาก็ทางคุณเศรษฐายืนยันนะครับว่าไม่ได้ให้ข้อมูลกับสำนักข่าวบลูมเบิร์กของสหรัฐถึงการแต่งตั้งคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกเนี่ยเป็นที่ปรึกษานะแต่หากมีเรื่องต้องการปรึกษาก็ปรึกษาได้เปรียบเหมือนปรึกษาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ซึ่งตนเองก็คือคุณเศรษฐาเนี่ยมีการเข้าไปปรึกษาอดีตนายกนะครับหลายคนทั้งคุณอนันต์ปัญญารชุนครับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ทั้งนี้ก็ย้ำว่าตนเนี่ยเป็นนายกครั้งแรกเลยเพิ่งจะเข้าสู่เส้นทางการเมืองนะครับใครที่มีความรู้ความสามารถที่ดีก็พร้อมจะเข้าไปปรึกษาอย่าตีความนะครับให้ผิดความหมายเพราะจะเกิดประเด็นที่ไม่เหมาะสมได้นะครับ
ค่ะ